เจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ช่อง YouTube เปิดความสุขนะมี2ช่องพุทธธรรมสถานห้อง6ถอดสาระธรรมด้วยคำทันสมัยกับช่อง Wonder Happen ฟังง่ายได้สุขชีวิตคนเมืองนะคุณโยมนะ วันนี้ มีผู้ฟังถามมาว่า ถ้าโยมเนี่ย ใน1สัปดาห์เนี่ยใน7วันในรอบ7วันเนี่ยจะขอรักษาศีลอุโบสถเนี่ยจะได้ไหมนะเราก็จะต้องทำยังไงมีรายละเอียดยังไงบ้างนะเพิ่นช่วงที่ผ่านมาวันเสาร์ที่25กรกฎาคมเนี่ยนะมีแม่ใหญ่จากบ้านเมืองเพลงนะแม่ใหญ่พ่อใหญ่จากบ้านเมืองเพลงมา นุ่งขาวห่มขาวเลยแล้วบางท่านก็บอกว่า โยมถือศีลด้วยนะช่วงนี้เป็นช่วงวันเข้าพรรษา นะแล้วก็บางท่านก็ถือมา2ปีแล้วนะถือดั้งเดิมเลยนะวันนี้ก็เลย เขาเห็นแล้วเห็นภาพดังนั้นแล้วอยากจะถือบ้างนะเป็นยังไงบ้าง นิมนต์ครับหลวงพี่เอกครับ
ก็ใช้คำว่าศีลอุโบสถนะครับจริงๆเราก็คงเรียกกันง่ายๆว่าศีลแปดเนาะแต่จริงๆอุโบสถมีความหมายของมันนะ ก็เมื่อกี้ก็นั่งถามรากศัพท์กับอาจารย์อุโบสถก็คือแปลว่าการเข้าอยู่จำคล้ายๆกับเราเข้าไปแช่เพื่อทำ กิจกรรมอะไรบางอย่างที่ เปลี่ยนไปจากชีวิตปกติซึ่งแปลว่า ก่อนที่ศาสนาของเราจะมีแปลว่าสิ่งนี้กิจกรรมคล้ายๆอย่างนี้พิธีกรรมคล้ายๆอย่างนี้มีอยู่แล้วใน นักบวชศาสนาอื่นๆนะ งั้นเรามาดูว่าอะไรที่มันใช่อุโบสถและอะไรที่มันไม่ใช่อุโบสถนะ ที่เป็นอานิสงส์ผลานิสงส์เบเนฟิตที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากศีลแปดธรรมดาเพราะว่า เราเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแต่กายวาจาใจพฤติกรรมทัศนคติและกิจกรรมชีวิตเปลี่ยนไปไหม เราต้องมาดูตรงนี้ที่สำคัญนะ มาในอังคุตตรนิกายติกนิบาตนะ อุโบสถสูตรว่าด้วยเรื่องอุโบสถ3อย่างในพระไตรปิฎกชุด91เล่มอยู่เล่ม34นะ สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าของเราประทับที่ปุพพาราม ก็คือปราสาทที่นางวิสาขาสร้างเอาไว้ให้อยู่ใกล้กรุงสาวัตถีนั่นแหละ ในวันอุโบสถนี่แหละ นะ อุโบสถเราก็คิดง่ายๆก็คือ8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำนะ นางวิสาขาของเรานี่แหละเข้าไปเฝ้าพุทธเจ้าที่ที่ประทับแล้วถวายบังคมแล้วก็นั่งที่ควรส่วนข้างหนึ่งพุทธเจ้าก็ทักทายนางวิสาขาที่นั่งแล้วนะ ว่ามาจากไหนเนาะวันนี้ทำไมมาแต่วัน นางก็กราบทูลว่าวันนี้ข้าพุทธเจ้าจะรักษาอุโบสถพุทธเจ้าค่ะ ก็แปลว่าคนที่รวย ขนาดนั้นแล้วก็มีลูกน้องเยอะเรือนร้อยเรือนพันเรือนหมื่นขนาดนั้นก็ยังรักษาอุโบสถเนาะ แล้วเขาทำยังไงกันบ้างพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าวิสาขา อุโบสถ3อย่างเนี่ยมีอะไรมั่ง ก็คือพุทธเจ้าก็เลยเทศแสดงธรรมให้ทางเรื่องอุโบสถพอดีนะ 1โคปาลกะอุโบสถ อุโบสถเหมือนกับคนเลี้ยงโคเป็นยังไงวิสาขาเหมือนกับว่า นายโคบาลก็คือคนเลี้ยงโคน่ะมอบโคทั้งหลายให้พวกเจ้าของในตอนเย็น แล้วก็คิดอย่างนี้ว่า วันเนี้ยโคไปเที่ยวหากินที่โน้นๆไปดื่มน้ำในที่โน้นๆทีเนี้ยพรุ่งนี้โคก็จะไปเที่ยวหากินที่โน้นๆไปดื่มน้ำที่โน้นๆนี่นิ่มเคยเลี้ยงโคไหมเคยเนาะก็จะปล่อยโคไปโคฝูงนี้วันนี้ก็ไปกินตรงนั้นพอหญ้าเตียนใช่ไหมไปดื่มน้ำตรงนั้นพรุ่งนี้ก็ต้องวางแผนใหม่เพราะว่าหญ้ามันเตียนแล้วโคมันกินเยอะ มันกินเยอะมันมีตั้ง4กระเพาะใช่ไหม มันกินเสร็จมันยังเก็บไว้ได้อีกแล้วกระเพาะก็ไปย่อยทีหลังแล้วก็ขย้อนออกมาเคี้ยวใหม่ได้อีกนะเพราะว่าโคมันตามธรรมชาติมันก็คือ ในฤดูกาลบางทีมันไม่ค่อยมีมันต้องกินสต็อกเอาไว้ก่อนแล้วขย้อนออกมาเคี้ยวใหม่ได้ นะทำไมพุทธเจ้าถึง เขาถามว่ายายนิ่มทำได้ไหม อ้าวนะ คนที่รักษาอุโบสถบางคนในศาสนาเนี่ยก็เหมือนกัน คิดอยู่ว่าเย็นเนี้ย พอเรารักษาศีลอุโบสถแล้วเนี่ย ห้ามทำไป3ข้อนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเคี้ยวกินพรุ่งนี้จะไปเคี้ยวกินขาธนิยะนึกถึงผักผลไม้หรือเมนูประมาณนี้ บริโภคโภชนิยะสิ่งนี้ นึกถึง ออเดิร์ฟนึกถึง appetizer นึกถึง main course จานเด็ดจานด่วนจานใหญ่นึกถึงจานนั้นจานนี้อยากจะไปกินตรงนั้นตรงนี้ถ้าพรุ่งนี้ออกจากศีลเมื่อไหร่นะเดี๋ยวจะไปซัดตรงนั้นตรงนี้นะวางแผนไว้อย่างนั้นอย่างนี้ ใจทั้งคืนเนี่ย คิดอยู่กับเรื่องแบบนี้รักษาอุโบสถแต่ว่ามีใจไปกับความอยากใช้วันให้หมดเปลืองไปด้วยความอยากอย่างเงี้ย วิสาขาอุโบสถแบบคนเลี้ยงโคแบบเนี้ยอุโบสถที่ทำรักษาแบบเนี้ยการเข้าจำแบบเนี้ยอยู่แล้วคิดแบบเนี้ยไม่มีอานิสงส์มากไม่มีความรุ่งเรืองมากไม่มีความแผ่ไพศาลเลย อาจารย์ครับนิมนต์อธิบายครับ มันก็ได้รูปแบบนะแต่ว่าความไม่แผ่ไพศาลอะไรครับที่ควรจะแผ่ไพศาลไปในการเข้าอยู่จำแล้วรักษาอุโบสถ
เงื่อนไขของการเจริญกุศลนะคุณโยมทุกคน กุศลเราคุยกันหลายครั้งหลายคราวมากมาย กุศลคืออะไรเอ่ยยายนิ่ม กุศลคือจิตที่คิด เพราะฉะนั้นขณะที่เรามา รักษาศีลอุโบสถ แต่ด้วยพิธีกรรมไหนก็เถอะ นะไปขอศีลอะไรยังไงหรือว่าสมาทานเองอยู่บ้านก็ตาม ใช่ไหมอาจารย์ว่า ปาณาติปาตาเวรมานีอทินนาทานาเวรมานีอบรัมมจริยาเวรมานีจนสุดท้าย นะ อุจจาสีนะมหาเสนาเวรมณีนั่นเอง8ข้อทำเสร็จปุ๊บแล้วเราทิ้งเลยเราไม่คิดอีกเลย เรารู้แต่ว่าเราจำอุโบสถแล้วเป็นไงเหมือนกับ ใครเป็นบ้างไม่รู้เปล่าไม่รู้เนาะ คือพอสมาทานศีลเสร็จก็คุยกันเป็นยังไงล่ะลูกเธอเป็นยังไงหลานเธอเป็นยังไง ใช่ไหมโอ้เดี๋ยวจะมีอะไรกินไหมพรุ่งนี้จะไปทำอะไรดีกินโน่นกินนี่ขนาดจิตที่กำลังคิดนึกระลึกคุยกันมันเป็นกุศลหรืออกุศล เป็นอกุศล ถูกไหมถ้าในเรื่องเช่นเขาบอกอุโบสถเหมือนวัวก็หมายความว่าวัวมันคิดแต่เรื่องจะกิน อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณรคิดแต่เรื่องจะกิน จริงๆไม่ต้องพูดอุโบสถก็ได้พูดมันรวมๆถึงนักบวชทุกคนเหมือนถึงพวกเราด้วยนะครับพี่เนาะ ถ้าเราคิดแต่เรื่องจะกินเราก็คือวัว เอาตายแล้ววะเป็นวัวเสร็จแล้วพวกเรา นึกออกไหม เพราะอะไร บุญหรือกุศลมันไม่ได้เกิดจากการคิดเรื่องกิน แต่มันเกิดจากการคิดว่า ถ้าพูดถึงอุโบสถคือการระลึกในศีล นั่นเองว่า วันนี้นะเราโชคดีที่เราได้ หยุดการงานของพวกเราหยุดใจไปทำโน่นทำนี่เท่านั้นเรามาอยู่บ้านเฉยๆเรามาอยู่วัดเฉยๆ ยุคนี้อาจจะบอกว่าไม่สะดวกไปวัดเนาะเอาอยู่บ้านก็ได้ไปหรือว่าไปเข้าปฏิบัติธรรม แล้วก็ดีใจ ว่าโอ้วันนี้เราโชคดีนะเราได้รักษาอุโบสถศีล ปกติทุกวันของเราเราคิดถึงการงานคิดแล้วจิตเป็นโลภะโทสะโมหะ ตนีหวงของนู่นนี่นั่นสารพัดจะเป็นแต่วันนี้เราไม่เอาใจของเราย้ำไม่เอาความคิดจิตใจของเราคิดเรื่องพวกนั้นเลยหยุดให้หมด แต่กลับมาคิดเรื่องศีลเราหยุดตรงนี้ไว้ก่อนว่าคิดเรื่องศีลคิดยังไงแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาพูดต่อ
อย่างที่สองนางวิสาขานิคันธอุโบสถ เนาะ วิสาขามีพวกชาติสมณะก็คือบางนักบวชบางประเภทเนี่ยที่ชื่อว่านิครน พวกเขาสอนสาวกก็คือลูกศิษย์นะให้ถืออย่างนี้ว่ามาเถอะบุรุษผู้เจริญ ท่านนะจงลงทัณฑ์หมู่สัตว์ลงโทษหมู่สัตว์ที่อยู่ทิศตะวันออกเลย100 โยชน์ขึ้นไปก็คือ 1,600 กิโล แล้วก็ลงทัณฑ์หมู่สัตว์ที่ทิศตะวันตกอีก100 โยชน์ขึ้นไป ทิศเหนืออีก100 โยชน์ขึ้นไปทิศใต้อีก100 โยชน์ขึ้นไปทั้ง4ทิศเนี่ย ลงโทษหมู่สัตว์นะเขาสอนให้เอ็นดูกรุณาสัตว์บางเหล่าบางหมู่แล้วก็ไม่เอ็นดูไม่กรุณาสัตว์บางเหล่าบางหมู่ ในวันอุโบสถวันอยู่จำนะเขาสอนอย่างนี้สอนลูกศิษย์เขาว่ามาเถอะบุรุษผู้เจริญท่านจงเปลื้องผ้าออกให้หมด ก็คือชีเปลือยเลยนะแล้วก็พูดว่าข้าไม่กังวลต่อใครๆที่ไหนที่ไหนและความกังวลในอะไรอะไรที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีแต่พ่อแม่ของเขาเองอ่ะคนที่เปลือยกายนั่นน่ะก็รู้อยู่ว่าเนี่ยลูกของข้า เนี่ยตัวเองก็รู้อยู่ว่าเนี่ยพ่อแม่ของข้า ลูกเมียของเขาก็รู้ว่าเนี่ยคนชีเปลือยเนี่ยเป็นคนเลี้ยงดูข้าตัวเขาเองก็รู้ว่าเนี่ยลูกเมียของข้า ทาสกรรมกรก็คือคนบริวารรับใช้คนอาศัยในบ้านของเขาก็รู้ว่าเนี่ยนายของข้าตัวเขาเองก็รู้ว่าเนี่ยพวกทาสกรรมกรพวกคนอาศัยบ้านของข้าด้วยประการอย่างนี้แหละเขาสอนคนอื่นให้ถือความจริงเวลาใดแต่ในเวลานั้นตัวเขาเองเนี่ยเขาน่ะสอนให้ถือมุสาวาท นะ ก็คือตัวเขาเองยังโกหกอยู่ในเวลานั้นเรากล่าวว่าการกล่าวสอนของเจ้าคนเนี้ย ในฐานะมุสาวาทก็คือเป็นเรื่องโกหก พอล่วงราตรีนั้นคืนนั้นแล้วเขาก็บริโภคกินอยู่ใช้สอยทรัพย์ที่ของที่เจ้าของไม่ให้นั่นเอง ก็คือเรากล่าวว่าการบริโภคของเขาเนี่ยอยู่ในฐานะอทินนาทานก็คือขโมยเข้ามา วิสาขานิคันธอุโบสถอย่างเงี้ยเป็นอุโบสถที่รักษาโดยที่ไม่มีผลไม่มีอานิสงส์มากไม่มีความรุ่งเรืองไม่มีความแผ่ไพศาล อาจารย์ครับตรงนี้พุทธเจ้าต้องการจะมีพุทธประสงค์ว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
อันนี้เขาเรียกนิครันถะหรือนิครนนิครนนิครนนะมันจะมีในสมัยโบราณจะมีพวกกลุ่มนิครนนุ่งลมห่มฟ้า สเวตัมพรไม่ใช่ ที่คำพรสเวตัมพรแปลว่านุ่งขาวสเวที่คำพรแปลว่านุ่งลมห่มฟ้า กลุ่มนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เอกเล่าให้ฟังนั่นเองก็คือเขาจะถูกสอนว่า คือนอกศาสนาพุทธนะเราอาจจะเคยได้ยินว่าให้ มนุษย์น่ะฆ่ากันเองไม่ได้แต่มนุษย์น่ะ ฆ่าสัตว์ ที่จะกินได้เป็นต้น หรือในเรื่องใช่ไหมเช่น ถ้าสัตว์ที่อยู่ในที่ไกลเป็นเกิน 1,600 กิโล ฆ่าได้แต่ที่อยู่ในใกล้เขต 1,600 กิโลอย่าไปทำร้ายมันเพราะมันอยู่ใกล้เรา เห็นไหมเขาหรือสัตว์บางชนิด เช่น เราจะกินเฉพาะสัตว์สี่เท้า นะเพราะฉะนั้นสัตว์สี่เท้าเราฆ่าได้ สัตว์ปีกสัตว์น้ำเราไม่ฆ่า หรือเราจะฆ่าเพราะเราเป็นชาวประมงเราจะฆ่าเฉพาะปลา นะสัตว์น้ำสัตว์ปีกสัตว์บกเราไม่ฆ่า นึกออกไหม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็ดูเหมือนดีนะมองมุมนึงแล้วพี่นะ ใหญ่นิ่มนะก็คือ ก็ยังดีกว่าฆ่าทุกชนิด แต่อย่างนี้ก็ยังไม่ดีเพราะอะไรศาสนาเราก็ยังถือว่า ก็สุดท้ายมือของผู้คนเหล่านั้นก็ยัง มีการเบียดเบียนกันเป็นประจำอยู่ และยิ่งไปกว่านั้นเขาวันอุโบสถนั้นนี่คือหลักชีวิตนะเพราะวันอุโบสถก็ต้องไถ่บาปแล้วพอจะไถ่บาปทำไงก็บอกว่า เราไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลก เหมือนวันก่อนยังแซวกับพระพีอยู่เนี่ยว่าแล้วพี่อย่างนี้ถ้าพระพีทำจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ทำยังไง คือเมื่อเราไม่ยึดมั่นอะไรอะไรในโลก เมื่อเราไม่ยึดมั่นหน้าตา ไม่ยึดมั่นอะไรในโลกแล้วเราจะใส่เสื้อผ้าไปทำไม ไม่ต้องใส่ เพราะเราไม่มีอะไรให้อายเพราะเราไม่ยึดว่านี่อวัยวะเพศชายนี่อวัยวะเพศหญิง ถ้าเราอวัยวะเพศชายเราต้องอายทำไมเราไม่อายตาของเราไม่อายหูอายจมูกอายฟันอายลิ้นของเราล่ะ ทำไมเราไม่อายนิ้วก้อยไม่อายนิ้วเท้าเราถ้าเราจะปิดอวัยวะเพศทำไมเราไม่ปิดผมเราบ้าง ไม่ปิดคิ้วเราบ้างไม่ปิดลูกตาเราบ้าง นิครนเหล่านี้ก็ถือว่าเพราะเขาหมด ความกังวลในทุกอย่างเขาจึงหมดความละอาย แต่ความจริงแล้วใช่ไหม ไม่ใช่ เพราะเขาก็ยังรู้ว่าเพราะเขาทำไงเขาถืออุโบสถแบบนิครนก็ถือ1วันแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอะไรในโลกนี้จึงแก้ผ้าแต่ในวันนั้นที่เขาบอกว่าเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นเขาก็ยังยึดว่านี่ลูกเมียเขานี่บริวารเขาต่างคนก็ต่างยึดกันไปต่างคนก็ต่างยึดกันมาอยู่นั่น อย่างเงี้ยพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าขโมยอทินนาทานคือการขโมยอุโบสถ ไม่ได้เป็นอุโบสถก็ขโมยหาว่าตัวเองเป็นอุโบสถ ก็แปลว่ากุศลจิตเกิดไหมก็ไม่เกิดอยู่ดี สำคัญตรงนี้นะว่ากุศลจิตเกิดไหม
ดูจากที่พุทธเจ้าอธิบายเรื่องนิครนอุโบสถแล้วก็หมายความว่า นิครนคนนี้ก็รักษาอุโบสถอยู่ในบ้านของตัวเอง ก็คือทำตัวคล้ายๆเดิมหมดทุกอย่าง ประกอบอาชีพก็ แบบ เลี่ยงบาลีหรือว่า เอาตามถือที่ตัวเองต้องการจะทำก็คือทำคล้ายๆเดิมเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ป่ะครับอาจารย์ครับ
ก็อยู่บ้านตัวเองนั่นแหละแล้วก็แก้ผ้าอยู่ในที่ที่ตัวเองจัดเตรียมไว้ แล้วก็บอกว่าฉันไม่ยึดมั่นอะไรอะไรเลยวันนี้เพราะฉันเสื้อผ้าฉันก็ไม่ใส่ ฉันไม่ยุ่งกับการงานอะไรเลยฉันไม่ยุ่งอะไรเลยทั้งนั้น ใช่ไหมแต่จริงๆความจริงมันไม่ใช่ไง เนอะเพราะอะไรเขาก็ยังยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างเหมือนเดิมแหละแต่ทิฏฐิของเขาอ่ะมันไปถือว่าการแก้ผ้าเนี่ยแหละคือบุญนั้นสูงสุดนี่แหละคืออุโบสถจากการ แก้ผ้าและเข้าใจว่าการแก้ผ้าคือการไม่ยึดถืออะไรอะไรไม่ผูกพันอะไรอะไรถามว่าถ้าวันที่เขาถืออุโบสถแก้ผ้าอยู่นั้น เขายังหวงทรัพย์ในบ้านเขาอยู่ไหม ถ้ามีโจรมาปล้นคลังสมบัติเขา เขาจะยอมไหมถ้าวันนั้นเขาบอกไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยสมมติเขาแก้ผ้าแล้วก็บอกเขาไม่ยึดมั่นถือมั่นภรรยาเขาก็เลยไปมีผู้ชายคนใหม่เขายอมไหม ไม่ยอมถูกไหม
อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะก็คือ วันนี้เรื่องอุโบสถ3อย่างก็คือ2อย่างเนี่ยมันคือไอ้ที่ไม่ใช่ พอดีช่องของเรา Wonder Happen ก็คือเกี่ยวกับชีวิตคนเมืองถ้าคนเขาอยู่คอนโด เกิดไม่ว่าจะมีคู่เป็นครั้งคราวหรือว่าไม่มีคู่ก็ตามเขาอยู่ของเขาคนเดียว เอาตามข้อนี้เขากวาดตาออกไปทำความรู้สึกยังไงอยู่ในห้องเขาเองเนาะว่าจะต่างจากวันที่ไม่ได้ถืออุโบสถยังไงเดี๋ยวเรามาดูข้อ3กันข้อที่ใช่ วิสาขาแล้วอริยะอุโบสถเนี่ยเป็นยังไง การทำจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วย่อมมีได้ด้วยความพยายามการทำจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วย่อมมีได้ด้วยความพยายามอย่างไร อริยสาวกในพระธรรมวินัยระลึกถึงพระตถาคตว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะทรงเป็นพระสุคตเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นศาสดาของเทพและมนุษย์ทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้มีพระภาคเมื่อเธอระลึกถึงพระตถาคตอยู่จิตย่อมผ่องใสปราโมทย์ย่อมเกิดอุปกิเลสของจิตเหล่าใดมีอยู่อุปกิเลสเหล่านั้นเธอย่อมละไปเสียได้เปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนการทำศีรษะที่สกปรกให้สะอาดย่อมมีได้ด้วยความพยายามการทำศีรษะที่สกปรกให้สะอาดย่อมมีได้ด้วยความพยายามยังไงคือใช้ตะกอนคือน้ำผลไม้บ้างดินเหนียวบ้างน้ำบ้างกับความพยายามที่สมกับกิจอันนั้นของบุรุษ ก็คือการใช้มือนั่นแหละการทำศีรษะที่สกปรกให้สะอาดย่อมมีด้วยความพยายาม อย่างนี้วิสาขาการทำจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วย่อมมีด้วยความพยายามฉันนั้นเหมือนกันการทำจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วย่อมมีด้วยความพยายามยังไงอริยสาวกในพระธรรมวินัยระลึกถึงพระตถาคตว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น จุดๆเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระผู้ภาค เมื่อระลึกถึงพระตถาคตจิตผ่องใสปราโมทย์ย่อมเกิดอุปกิเลสเหล่าใดมีอยู่ย่อมละไปได้ อริยสาวกนี้แหละ ชื่อว่ารักษาพรหมอุโบสถคืออุโบสถเนื่องด้วยพระพรหมอยู่ร่วมกับพระพรหมจิตของเธอปรารภพระพรหมย่อมผ่องใสปราโมทย์ย่อมเกิดอุปกิเลสเหล่าใดมีอยู่ย่อมละไปเสียได้การทำจิตที่เศร้าหมองให้ผ่องแผ้วย่อมไม่ได้ความพยายามอย่างนี้ เขาเปรียบพระพุทธเจ้าการระลึกถึงพระพุทธเจ้าว่าเหมือนอยู่กับพระพรหมเหรอครับอาจารย์ในข้อนี้
ก็เขาเปรียบพระเจ้าเป็น ในเรื่องนี้เขาเปรียบพระเจ้าเป็นประดุจพรหมนะเพราะฉะนั้นเมื่อจิตของใครคนใดคนหนึ่ง แทนที่จะคิดเรื่องโลกโลกคิดเรื่องวันนี้ฉันจะไปทำธุรกิจวันนี้ฉันจะไปซื้อหวยวันนี้ฉันจะไป เล่นหุ้นวันนี้ฉันจะไปหาอะไรอร่อยกินโน้ร้านหุ้นก็อร่อยร้านนี้ก็อร่อยร้านนั้นก็อร่อยแบบวันหยุดของคนทั่วไปใช่ไหมล่ะพี่ เขาก็จะคุยอ๋อไปช้อปปิ้ง นะไปดูหนังฟังเพลง แน่นอนทำเหล่านั้นหรือสภาพกิจกรรมเหล่านั้นทั้งหมด มันเป็นสภาพจิตที่เป็นอกุศลทำไมเป็นอกุศลเพราะเป็นโลภะจิตเป็นโมหะจิต พอมันเป็นอกุศลจิตเนาะ จิตของเราก็ลำบากแต่ถ้าในอุโบสถแบบนี้ไม่ใช่ แทนที่เราจะคิดถึงเรื่องการงานที่เราทำเราก็เปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดให้เป็นนึกถึงคุณของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะแทนกัน เปลี่ยนจิต เปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนรูปแบบความคิด นั่นเอง หรอกเนาะเมื่อเราระลึกถึงพระเจ้าสังเกตอย่างในเรื่องเขาบอกเมื่อเราระลึกถึงพระเจ้าอยู่ เมื่อเราไม่คิดเรื่อง ที่ไม่มันทำให้จิตมันเศร้าหมองมันเครียดมันกังวลมันสับสน มันฟุ้งซ่าน แต่มันคิดว่าโอ้พระเจ้าเป็นพระอรหันต์เนาะพระเจ้าบำเพ็ญบารมีแล้วพระเจ้าหมดกิเลสความมีกิเลสเป็นความเดือดร้อนความหมดกิเลสเป็นความโชคดีเป็นต้นหรืออาจจะใช้ตามบทสวดที่บอกว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เป็นต้น แน่นอนคำว่าท่องเขาไม่ได้ท่องนะเขาระลึกระลึกแล้วเขารู้ความหมายเมื่อระลึกความหมายก็ดีใจดีใจก็ปลาบปลื้มก็เมื่อเราเปลี่ยนเรื่องคิดแล้วจิตเราคิดเรื่องบางเรื่องแล้วเราก็ดีใจปลาบปลื้ม และเป็นเรื่องคิดที่มันไม่ปนกับความอยาก ไม่ปนกับความโกรธและแน่นอนคิดถึงพระเจ้ามันไม่ปนกับความหลงทำไมไม่ปนกับความหลง คนทั่วไป ที่นึกว่าที่ไม่ได้เห็นคุณของอรหันตคุณก็จะเข้าใจว่ามีตัวเราเราเห็นเราได้ยินเราชอบนู่นชอบนี่ใช่ปะแต่พอเห็นอรหันตคุณว่าเป็นคุณอันประเสริฐอรหันตคุณเขารู้อะไรอ่ะเขาถึงเป็นพระอรหันต์ได้เขารู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวเราไงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นสภาพที่ถูก องค์ประกอบปรุงแต่ง นะพอเราระลึกถึงพระเจ้าเราก็รู้ว่าพระเจ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นขันธ์ ทั้งห้าว่าเป็นตัวเราเมื่อเราระลึกว่าแม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระเจ้าพระองค์นั้นตรัสรู้ชอบได้โดยองค์เองเป็นพระอรหันต์ นั้นก็คือเรารู้ความจริงของคำว่าอรหันต์ด้วยว่าคำว่าอรหันต์นั้นการไม่มีกิเลสความไม่มีโลภไม่โกรธเพราะไม่หลงไม่หลงเพราะไม่ได้ยึดถือว่าขันธ์คือเรา การเห็นคือเราการได้ยินการรู้กลิ่นลิ้มรสการนึกคิดคือเรา ถูกไหม จิต ที่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ค่อยๆถูกก่อตั้งขึ้นสร้างขึ้น นึกออกเนาะ อันเนี้ยสภาพจิตที่เป็นอกุศลเช่นโลภโกรธหลงจึงถูกทำลายชั่วคราวอย่างเงี้ยจิตอย่างเงี้ยจึงชื่อว่า จิตขณะนี้ประเสริฐพรหมะพรหมะแปลว่าประเสริฐ